แล้ววันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะคะซึ่งก็มีประเด็นที่หลายๆคนมองกันบอกว่าในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะที่เราบอกกันว่าพอปีใหม่มาเจอหมูแพงข้าวของแพงอะไรทั้งหลายเหล่านี้แต่กลับกลายเป็นว่ามาตรการที่เยียวยาโดยเฉพาะมาตรการคนละครึ่งเนี่ยหายไปเป็นแกลบว่างไปแล้วจะมาอีกทีมีนาคมอ้าวไปไปมามาประชาชนเดือดร้อนขยับเลื่อนกันมาในการประชุมเนี่ยนะคะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังเสนอโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นะคะให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาเพื่อช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนวันวาเลนไทน์กระทรวงการคลังเสนอโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ให้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้เงินกู้สรุปวงเงินงบประมาณของโครงการแล้วนะคะบอกว่าจะใช้งบประมาณ 43,500 ล้านบาทรวมกับวงเงินจากเฟส 3 ที่เหลืออยู่ 10,000 ล้านบาทสำหรับการที่จะเป็นวงเงินใช้จ่ายต่อรายก็จะใกล้เคียงกับคนละครึ่งในเฟสที่ผ่านมานะคะที่ 1,500 บาทต่อรายกำหนดวันเปิดลงทะเบียนคือวันวาเลนไทน์นะคะ 14 กุมภาพันธ์แล้วก็เริ่มใช้จ่าย 21 กุมภาพันธ์รอผลประชุมครม.ก่อนนะคะว่าจะมีมติอย่างไรกันบ้างก่อนหน้านี้คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าสาเหตุที่เร่งคนละครึ่งเฟส 4 ให้เร็วจากกำหนดเดิมที่จะเริ่มเดือนมีนาคมเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่ราคาสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันนั้นแพงขึ้นอาหารก็แพงพลังงานก็แพงโดยบอกว่าโครงการนี้เนี่ยนะคะจะลดภาระค่าครองชีพได้มากเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะช่วยออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งวันละไม่เกิน150 บาทประชาชนจ่ายเอง150 บาทรวมทั้งจะช่วยกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศได้ในระดับหนึ่งล่าสุดการประชุม คณะรัฐมนตรีนะคะได้อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังในกรอบวงเงิน 34,800 ล้านบาทโดยให้ใช้จ่ายจากเงินกู้ภายใต้แผนงานโครงการกลุ่มที่ 3 ตามบัญชีท้ายพระราชกำหนดเพิ่มเติมพุทธศักราช 2564 โดยรัฐสนับสนุนเงินค่าอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและบริการนวดสปาทำผมทำเล็บและบริการขนส่งสาธารณะจากภาครัฐในอัตรา50%ทั้งนี้ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกิน 1,200 บาทต่อคนนะคะตลอดระยะเวลาในโครงการก็คือถึง 30 เมษายนค่ะ
การประชุมครม.วันนี้เนี่ยนะครับยังมีวาระที่สำคัญก็คือเรื่องของการพิจารณากฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้ง2ฉบับได้แก่ร่างพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและร่างพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองครับก่อนที่จะส่งต่อให้กับสภาผู้แทนราษฎรพิจารณา และวาระอื่นนอกเหนือจากการเสนอแพ็กเกจลดค่าครองชีพประชาชนแก้ไขปัญหาสินค้าราคาแพงและโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 4 ที่จะใช้วงเงิน 4.35 หมื่นล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับยังจะมีการเสนอพิจารณาร่างกฎหมายการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเยียวยาเงินช่วยเหลือเงินสนับสนุนเงินอุดหนุนและประโยชน์อื่นใดที่ได้รับจากโครงการภาครัฐอันเนื่องมาจากการบรรเทาผลกระทบจากโควิด -19 ร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยเครื่องหมายการค้าและร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมตามกฎหมายว่าด้วยสิทธิบัตรร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการกำหนดให้กิจการที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มเสียภาษีมูลค่าเพิ่มได้โดยกำหนดให้กิจการให้บริการหนังสือพิมพ์นิตยสารหรือตำราเรียนที่อยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งได้รับการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มมีสิทธิ์จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้ ขณะที่กระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมเพิ่มตามกฎหมายว่าด้วยเครื่องหมายการค้าและร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมเพิ่มตามกฎหมายว่าด้วยสิทธิบัตรรวม2ฉบับ ผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ในคราวประชุมครั้งที่ 2/65 ขณะที่กระทรวง DES นะครับท่านรัฐมนตรีก็ ป่วยอยู่นะครับก็จะเสนอผลการสำรวจความต้องการประชาชนปี 65 ว่าด้วยของขวัญปีใหม่ที่ต้องการจากรัฐบาลอีกทั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะเสนอร่างพรบมาตรการป้องกันการฟ้องคดีปิดปากในฐานความผิดทุจริตต่อหน้าที่และประพฤติมิชอบด้วยนี่ก็คือสิ่งที่จะมีการประชุมในครม.คร่าวๆวันนี้นะครับ